สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ตัวเล็กจะถ่ายคลิปจะทำคลิปนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ก็มากับบรรยากาศแบบเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ ตอนนี้ก็ลมหนาวมาแล้วนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลา 4 โมงนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งบรรยากาศ กะสิร่มปรอยๆนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะตัวเล็กก็จะพามาสำรวจบ้านพักนะคะ ว่ามีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับบ้านพักที่โดนแล้วนะคะพี่น้องคะ ก็เลยจะพามาสำรวจนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์นะคะ บ้านพักนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าหลังจากไลฟ์สดกับทีมงานก็กลับบ้านส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ที่บ้านพักส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีซ้อมพี่น้องค่ะ ซ้อมอีกทีวันที่ 25 นะคะ แดนเซอร์คือลงท่าใหม่ แกะเป็นเพลงเป็นเพลงเพลงไปเลยนะคะ ก็คือเพิ่นจะไป ก็คือจะไปแสดงวันที่ 30 อยู่ที่บ้านพักเนาะ เป็นคอนเสิร์ตแบบหมอลำซิ่งครั้งที่ 28 นะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วรีบซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็จะพาทัวร์นะคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็อยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็คือก็จะมีป่าลอยเล่นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาทัวร์เบื้องหลังเบื้องหน้านะคะ มาทัวร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่กางเต็นท์นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องกางเต็นท์นะคะ หม่องที่พวกตัวเล็กมาอยู่นะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะเป็นเวทีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีนะคะ พวกฉากอุปกรณ์เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฉากเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่ ก็เลยเป็นหม่องเก็บ ก็เลยเป็นโรงเก็บอุปกรณ์โดยปริยายไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กก็จะพาไปชมเวทีนะ เวทีนี่หลังจากที่เฮาไลฟ์สดแล้วเนาะ เฮาก็จะคอนวอย อาจารย์ทีมอาจารย์คอนวอยเพิ่นก็จะหาผ้ามามุงไว้นะพี่น้องค่ะ นี่นะ เวทีที่เราทำการแสดงนะคะ ใครที่ซื้อตั๋ว ซื้อบัตรจองตั๋วก็จะได้รู้นะคะว่าเวทีมันเป็นสไตล์แบบใด อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ทีมไลฟ์สดอยู่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เราจะให้มาใกล้ๆ นี่นะคะ คือตรงนี้ก็เป็นทีมไลฟ์สดเพิ่นอยู่นะคะ ก็จะมีโต๊ะมีอะไรเนาะ ก็จะมีพัดลม มีพวกเครื่องต่างๆนะคะ แล้วก็จะเดินต่อไปนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือมาพามาชมนะคะ พามาทัวร์ บ่เคย บ่ได้ถ่ายโดนแล้วพี่น้องค่ะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงเก็บอุปกรณ์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงเก็บอุปกรณ์เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ด้านหลังนี่ก็กำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ว่าบ่ได้มาโดนแฮง ออฟฟิศ หลังออฟฟิศไม่ได้มานานมากทุกคน บ่ได้มาโดนอีหลี นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นหลักออฟฟิศนะคะทุกคนค่ะ กับมองเก็บอุปกรณ์เก่าก็จะมีพวกปูนพวกหยังเพื่อจะเฮ็ดเพื่อจะสร้างหยังบุ เหมือนบอสจะทำห้องน้ำนะคะเพิ่นจะทำห้องน้ำ นี่นะจะทำห้องน้ำเพิ่มนะคะเพราะห้องน้ำบ่พอใส่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังออฟฟิศนะคะ นี่นะ ดีบ่บรรยากาศดีเด้ไม่บ่ได้มาโดนอีหลีหลังออฟฟิศนะไม่ได้มาถ่ายคลิปนานแล้วนะคะ ปกติก็จะมาอยู่จะมาจริงที่อยู่นี่นะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้มาแล้วนะคะ ก็คือบ่มีเวลาว่างลงมานะพี่น้องค่ะ เราก็จะเดินต่อไปนะคะ โอ้ต้นไม้ขึ้น บรรยากาศด้าน ออฟฟิศนะคะ ก็คือบรรยากาศรอบๆบ้านเพราะว่าตอนนี้ลมหนาวก็ออกแล้วนะคะ ลมหนาวก็ออกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเวทีนะคะ ที่เพื่อนๆก็จะมาจอดรถตรงนี้นะคะ จะมาจอดรถตรงนี้โดนตรง ข้างออฟฟิศนะคะข้างทางเขา อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าออฟฟิศนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศแบบดีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเคยอันนี้ ก็จะเป็นโซนต่างๆนานานะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ โว้เห็นยังน้องอาจารย์ เห็นยังถ่ายคลิป เบิ่งอาจารย์เพิ่นอาจารย์ใส่ปกตินั่งกินกินอยู่เบิดมือกินแล้วก็นอน โอ๊ย บอกชมคิดมันนั่นนี่ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนของบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ วู้อาณาจักรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเมือง อาณาจักรของเพิ่นลงกำลังสิเทปูนแล้วพี่น้องค่ะ เบิ่ง อาณาจักรนะคะ ก็คือบอสเพิ่นจะสร้างบ้านพี่น้องค่ะเพิ่นจะเฮ็ดบ้านนะคะเฮ็ดบ้านเป็นบ้านอันสองชั้น ที่เพิ่นได้ถ่ายคลิปลงไปนะพี่น้องค่ะก็ได้ก็ไปถ่ายคลิปจ้าเถื่อมีแต่นอนตื่นสาย <laughs> ไม่ใช่นะคะ คือร่างกายเราไม่ไหวแล้วก็นอนพักผ่อนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ก็พาชมอาณาจักรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คืออาณาจักรของเพิ่นนะคะ ตอนนี้ ลงเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเทปูนรอเทหยังนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษเหล็ก เศษเหล็กที่เป็นโค้งที่ว่าเขาเอิ้นเคลื่อนโดมมันบ่ นี่นะคะ ก็จะเอาไปทำโดมอยู่ข้างล่างนะคะถึงเครื่องที่เพิ่นถอดออกแล้วเพิ่นก็จะมากองใหม่ๆก่อนนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศแบบดีอยู่ค่ะพี่น้องบ่ได้สำรวจโดดเมืองอาณาจักรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกำลังสร้างนะคะ ทุกคน รอเลยน่าจะแล้วปีหน้าหรือเปล่ากับบ่ชัวร์นะคะ เราก็จะไปที่ครัวกันต่อเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าที่ครัวเราไม่ได้ไปนานแล้วนะคะเขาก็จะย่างไปครัวกันเลยนะคะ พัสดุหลามากแบบหลามากเคยแบบพัสดุอยู่ แทแดมแทแดม อันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ ทุกคน น้ำตาลทำอะไรอ่ะ ทำอะไร คุยอะไร แมนอันนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ตอนนี้ก็จะพันมีอย่างนะคะ เพราะว่าอันพักผ่อนไหลสดนะคะว่ามีอันนี้น้องน้ำตาลนะคะไม่ได้ตั้งใจจะมาทานน้องดิเมื่อกี้เห็นน้องจะเอาอย่างอ้ำแข็งบอกไม่กินโออิชิ
เฮ็ดสิตายอะไร
<laughs> ยังก็เพชรสิตาย
เนี่ยหมักม่วง
ผีมาทางผี
ก็แสบนะ
ยังออกมาทางแสนจ้ะล่ะ
กนุสนาสดนะพี่
โอ้ยกล่องเขาได้ยูนดิ
บ่เป็นหยังหนาโดนประสดเดียว
<laughs> เกี่ยวย่างบงกับไผ่
กินคนเดียวเฮ็ดเองนะบ่แสบดอก
เอา เอา
แต่หนูมาไงมาสไตล์ไปสไตล์ไป
โอ้ก็ทำกินเองอะไรวันนี้น้องตาเพิ่งก็ลงเหมาน้ำแข็งนะคะก็จะมีถังน้ำแข็งอยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้โมเลยตั้งใจถ่ายกับน้องนะเพราะว่าเห็นน้องน้องยางมาพอดีตัวเลยก็จะพาทัวร์นะคะ นี่นะคะพี่น้องกับผ้ายางอ้อมออฟฟิศเพราะว่าอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านกำลังสร้างนะคะพาไปเบิ่งอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะว่ามันเป็นจังไหนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัวเล็ก channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อาจจะถ่ายแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะม้วนเดียวจบเพราะว่า ตัวเล็กก็จะไปทำธุระต่อกับแม่ยุ้ยกับพี่นุชนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่า พักผ่อนให้เยอะๆ เพราะว่าตัวเองก็ไม่สบายด้วยเนาะ เดี๋ยวตัวเล็กจะมาอัปเดตอาการตัวเล็กอีกทีนะคะ หลังฉีดวัคซีนนะคะพี่น้องค่ะ ตัวเล็กถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่าบ้านไหนบ้านไม่เวลาตัดลงนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายแบบประตัดประต่อไปใดต้องจับใจความสั้นให้มันได้ซะก่อนนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม อย่าฝากลืมตัวเล็ก channel นะคะ แล้วต้องขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกๆรอบเลยนะคะ ปกติก็จะถ่ายคลิปลงพี่น้องบ่อยหอถ่ายคลิปลงนะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็หาเสื้อกันยาวนะคะพี่น้องคะคือทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น เพราะว่าที่บ้านพักนี่ลมหนาวออกแล้วนะคะ แบบว่าก็เวลาเต้นนี่ก็จะหนาวสักหน่อยนะคะพี่น้องคะโอเคค่ะ คลิปนี้ขอไว้สนิทก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย